มองเห็นวัดอยู่บนเขาไกลๆ
ตามลูกต้องตามมันก่อน
ตอนนี้ <laughs> เรากำลังจะไป อะไรนะลืมอีกแล้ว วัดพระธาตุดอยคำค่ะ บรรยากาศสองข้างทาง
ที่เห็นกล้องวงจรด้วย
ค่ะ
ที่โรงเรียน ที่โรงเรียนครูก็มีกล้องวงจร
แต่ว่าทางนี้สวย
อัปเดต อัปแล้วค่ะเดี๋ยวเราต้องนั่งรถสองแถวไปกัน
ตรงนี้ได้ไหมอ่ะ ทางวีออสเนี่ยคันนี้จะออกป่ะ อ๋อไม่ เราก็มา ซื้อดอกไม้ที่ด้านล่างนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปถวายพระข้างบนนะคะ โหคุณยายให้ดอกไม้ไปคู่พระสวยเลยอ่ะ
พรบนดวนทันใจที่บ้านนะคะ
จับมือป้าก่อนลูก เดี๋ยวเราจะนำพวงมาลัยดอกมะลินะคะ ไปถวาย พระกันนะคะ
เมื่อท่านได้เหรียญไปแล้วก็ขอกลับเรียนได้ทุกวัน ก็
นี่ตรงนี้เขาจะเป็นจุดชมวิวนะคะ
เห็นเมืองเลย
นี่ นี่นะคะจะเป็นวิวเชียงใหม่แต่ว่า มันมีแบบว่าเหมือน
น่าจะหมอกหรือฝุ่น
เป็นเหมือนฝุ่นควันหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่ามันแบบมัน วิสัยทัศน์ไม่ชัดเจน <laughs> อาจจะมีฝุ่นควันเพราะว่าช่วงนี้เดือนกุมภาเนาะเป็นปกติของเชียงใหม่อ่ะ
มาดูด้วยกันค่ะ
ค่ะ
มาดูด้วยกันค่ะ
เราไหว้พระเสร็จแล้วค่ะ แล้วก็ตอนนี้ประมาณ เที่ยง 15นะคะ อากาศค่อนข้างจะร้อนเลยค่ะ แนะนำถ้าเพื่อนๆจะมานะคะ มาถึงประมาณสัก9โมงหรือ10โมงกำลังดีนะคะ แล้วก็จะได้แบบมีเวลาที่จะเดิน ไหว้รอบๆวัด แล้วก็มีจุดที่ไหว้หลายจุดเลยค่ะ แต่ว่าวันนี้อาจจะไม่ครบนะคะ เพราะว่ามีเด็กๆมาแล้วก็อากาศร้อนมาก รอบที่แล้วเรามาถึงที่เนี่ยประมาณ10โมงอากาศกำลังดีเลยค่ะ แต่ว่าคราวที่แล้วเรามาตอนเดือนช่วงเดือนมกรานะคะ อากาศก็ค่อนข้างที่จะเย็นๆนะคะ ตอนนี้อากาศร้อนทีเดียว <laughs> โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ
บ๊ายบายค่ะ Happy Happy เซ็กเตอร์
ค่ะ
เท่าไหร่คะ
330
300เนาะ 330 บาท
330 ครับ
เอา14จ้ะ14จ้ะ
โอเค